สวัสดีครับ เอ่อวันนี้แอดมินเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ก้าวไป ให้ถึง
เช้านี้
หมายที่เราเฝ้าฝัน
ต้องบอกว่า ฝนตกหนักมากเลยครับ
เส้นทางที่เราเลือกเดิน
ที่บางสะพานนะครับ
บนสายยูทูบสู้ไป
วันนี้ออกไหนไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เรามาฟังเสียงฝนกันนะครับ
กลางดึกยังไม่หยุด
โอ้
จุดหมายต้องทำสิ่ง
ค้างผัก สวนครัวแอดมิน
ที่ติดตามเฝ้ารอเรา
โอ้ได้รับน้ำเต็มที่เลยนะครับ
ไม่ยอท้อต้องไปถึง ไม่ว่าทางจะมีขวากน้ำ
ฝั่งนู้นน่าจะ ล้มแล้ว นะ
ใจมุ่งหน้าสู่ปลายทาง
ฝนตกมาก
ก้าวเดินไปเพราะศรัทธา
ตรงนี้แอดมินก็ปลูกผักไว้กินตะไคร้มั่งพริกมั่งนะครับ
YouTube จะไม่หยุดฝัน
วันนี้ก็ค้างผัก
เปิดใจสู่ความเป็นไป
เดี๋ยวฝนหยุดก็ต้องซ่อมแซมนะครับ วันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ
ทำให้เดียวต่อให้ถึงฝัน
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะสองสามวันนี้นะครับ
ไม่ท้อไม่ถอยล่าถอย
ฝนลงตลอดเลย
สู้ไปให้ถึงปลายทาง
ให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ อำเภอบางสะพาน
ทุกคอมเมนต์ที่บอกมา มันคือแรงใจให้เรา สู้ไปไม่มีวันพ่ายแพ้ กลางทางถ้าเหนื่อยพักไป ไม่ว่าทางจะมีขวากน้ำ ใจมุ่งหน้าสู่ปลายทาง ก้าวเดินไปเพราะศรัทธา YouTube จะไม่หยุดฝัน